อ่ะก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้อยู่กับช่อง JoJaCola201 นะ กลับมาในรอบหลาย ๆ เดือนนะ ช่อง YouTube นะสำหรับช่อง YouTube ใครที่ติดตาม TikTok อะไรผมเนี่ยก็อาจจะเจอกันบ่อยๆนะ แต่ว่า YouTube เนี่ยหายไปเกือบเดือนนะทุกคน ก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะมาพูดถึงช่องผมแล้วกันนะว่าตอนนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะ <laughs> แต่บอกเลยว่าโคตรอันตรายนะทุกคน มายังไงก็สวัสดีปีใหม่ย้อนหลังนะทุกคนวันนี้เนี่ยวันที่เท่าไหร่แล้ววันที่5วะ วันนี้วันที่6นะทุกคน คือวันนี้เนี่ยผมจะพูดเกี่ยวกับช่องของผมแล้วกันเนาะว่าทำไมหายไปช่วงปีใหม่ช่วงธันวานะ คือมันมีเรื่องนิดหน่อยนะทุกคนนั่นแหละฮะ แต่ก็เรียกได้ว่าโคตรอันตรายทุกคน โอเค มาเดี๋ยววันนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้มาเล่นเกมให้ดูนะทุกคน เดี๋ยวก็เอาเกม Anime Adventure เป็น background แล้วกันนะ เกมนี้เนี่ยเขาเพิ่งกลับมานะ เกมกลับมาละ ตอนนี้ช่องผมก็กลับมาแล้วเช่นกันนะทุกคน มาเดี๋ยวพูดเลยแล้วกันเนาะ เรื่องมีอยู่ว่าคือช่องผมเนี่ยโดน YouTube แบนไป 3 สัปดาห์ทุกคนนั่นเลยฮะ3สัปดาห์ ก็คือในเดือนธันวาผมเนี่ยผมแทบจะไม่ได้ลงคลิปเลยเว้ยทุกคนจนถึงปีใหม่เนาะก็นั่นแหละโคตรเศร้าเลยYouTube เนี่ยตรวจเจอว่าช่องผมเนี่ยละเมิดลิข ไม่ใช่ละเมิดลิขสิทธิ์นะทุกคน เป็นการละเมิดกฎชุมชนนะ ซึ่งผมก็ดูแล้วก็แบบยังงงๆอยู่นะว่ากฎชุมชนเนี่ย ผมก็อ่านแล้วนะ อ่านนู่นนี่นั่นอ่านจนแบบคิดว่าผมเนี่ยเข้าใจแล้วนะแต่ก็โดนอยู่ดีทุกคน คือช่องผมเนี่ยยังไม่เคยละเมิดลิขสิทธิ์ไม่เคยละเมิดกฎชุมชนมาก่อนนะ ต้องบอกไว้ก่อนว่านั่นแหละรอดมาตั้งหลายปีนะ <laughs> ไม่รู้ว่าปีนี้มันมีอะไรอัปเดตบ้างหรือเปล่านะทุกคนคือตามกฎของ YouTube เนี่ยก็ใครที่ทำ YouTube เนี่ยก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะว่า ถ้าเกิดว่าเราโดนละเมิดกฎชุมชน 3 ครั้งเนี่ย3 ครั้งนะทุกคน ช่องเรานะจะบินนะทุกคนนั่นแหละ ตอนนี้เนี่ยช่องผมนะโดนไป 2 แล้วนะทุกคน ก็คือแบบว่าสร้างช่องสำรองไว้รอแล้วตอนเนี้ย <laughs> ใครที่อยากติดตามผมต่อไปนะก็ฝากกด sub ช่องสำรองด้วยแล้วกันเนาะ ก็ ช่องสำรองของผมเนี่ยคือผมจะลงคลิปในเกมแนวอื่นบ้างนะอาจจะไม่ได้ลงแบบ Roblox จ๋าขนาดนั้นนะ แต่ว่าช่องนี้เนี่ยเล่นแต่ Roblox ไง แต่ว่าช่องอีกช่องนึงก็คือเดี๋ยวผมจะลงเกมอื่นด้วยแล้วกันเนาะ ใครที่อยากดูเกมอื่นนะ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้ลงนะกำลังแบบนั่งเคลียร์ๆอยู่ว่าจะเอาไงดี คือ YouTube เนี่ยมันสามารถทำผิดได้ เรียกว่า 4 รอบแล้วกันเนาะ4 รอบนะ ก็รอบแรกเนี่ยจะโดนเตือนก่อน จะไม่โดนทำโทษนะ แค่โดนเตือนก่อน แล้วก็ ห้ามทำผิดอีก 90 วันนะ ภายใน 90 วันนี้ห้ามทำผิดเลยนะทุกคน ผมเนี่ยต้นธันวานะ โดนเตือนไปแล้ว 1 รอบ ซึ่งก็เป็นคลิป Roblox เกมน่าจะเป็น ผมไม่แน่ใจว่าเป็น map อะไรนะ แต่น่าจะเป็น map Anime Reborn หรือเปล่า ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน ไม่รู้ว่าโดนอะไรเหมือนกันนะตอนนั้นแต่ลืมไปแล้ว ต่อมาเลยคือ อันนี้เนี่ยแค่โดนเตือนนะทุกคน โดนเตือนไปก่อน แต่ว่าไม่โดนอะไร ก็ยังลงคลิปได้ต่อ แล้วก็ผ่านมา 3 วันทุกคน ผ่านมา3วันนั่นแหละฮะทุกคนไอคลิปแรกเนี่ยโดนเนี่ยเป็นคลิปเก่านะคลิปเก่าด้วยลงไปประมาณ 2-3 วันละโดนย้อนหลังเฉยเลยงงเลยผมอะงงตาแตกเลยแล้วก็ต่อมาเลยคือผมไปลง map อะไรสักอย่างนี่แหละ map Roblox เหมือนกันตอนนั้นเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าผมอาจจะแบบมีการพูดโฆษณาอะไรหรือเปล่านะนั่นแหละก็เลยโดนไปอีกก็คือยื่นอุทธรณ์ไปแล้วก็ยังไม่ผ่านนะทุกคนเท่ากับว่าไอคลิปต่อมาเนี่ยห่างกัน3วันนะจากการโดนเตือนปุ๊บแล้วก็ห่าง3วันแล้วก็ไปโดนอีกอันนี้เนี่ยคือโดน ห้ามลงคลิปห้ามโพสต์ชุมชนแล้วก็ห้ามไลฟ์สดนะทุกคนโดน7วันนะนั่นแหละ เรียบร้อยเลยโดน7วันครั้งแรกนะเอาไป1ติ๊กก่อนนะอันนี้คือโดนทำโทษแล้วนะทุกคนแล้วก็ผมก็รอ7วันเนาะ คือต่อมาเนี่ยผมก็รอ7วันใช่ไหมแล้วทีนี้ ผมก็พอกลับมาลงคลิปได้แล้วเนี่ยผมก็คือผมลงคลิปปกตินะลงคลิปน่าจะเป็นเกม Delta Force ตอนนั้นเนี่ยผมติดเกม Delta Force มากเลยทุกคนผมก็เล่นแล้วก็มาลงช่องนะซึ่งก็คือ <laughs> ยังไม่โดนอะไรยังไม่มีอะไรแปลกๆนะทุกคนก็ยังไม่โดนนะต่อมาเลยคือ น่าจะเป็น Toilet Tower Defense อัปเดตมาใหม่เนาะตอนนั้นเนี่ยก็มีกิจกรรมของวันคริสต์มาสนะ ผมไม่แน่ใจว่าวันคริสต์มาสหรือวันอะไรสักอย่างนี่แหละที่มันแจกกล่องของขวัญ12กล่องอ่ะนั่นแหละแล้วผมก็ทำคลิปสอนหากล่องของขวัญ12กล่องไว้ทุกคนนั่นแหละฮะทุกคนคลิปนี้เลยคือตัวปัญหาเลยในคลิปนั้นเนี่ยก็เป็นการสอนหากล่องของขวัญแล้วก็แบบพอเราเก็บครบ12ตัวใช่ไหมมันสามารถแบบไปรับตัวฟรีได้ไงแล้วก็ YouTube มันอาจจะไปเห็นเป็นแบบว่าอันตรายต่อแบบชุมชนหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะผมก็เลยโดนไปแล้วก็คลิปนี้เนี่ยผมก็ยื่นอุทธรณ์ไปเหมือนเดิมนะทุกคนแต่ว่า มันไม่ผ่านนะซึ่งก็คือ ทำอะไรไม่ได้ทุกคนก็คือต้องรอ14วันนั่นแหละฮะก็เท่ากับว่าในเดือนธันวาผมเนี่ยผมโดนไป3รอบภายในเดือนเดียวโดนละเมิดกฎชุมชนไป3รอบซึ่งก็คือรอบแรกเนี่ยไม่โดนอะไรเหลือ2รอบนะอันนี้คือแบบว่าอันนี้คือโดนแล้วเกิดว่าช่องนี้เนี่ยโดนอีก1รอบนะทุกคนก็คือช่องเนี่ยจะบินทันทีเลยนะหายไปเลย 20,000 ซับจะลงคลิปอะไรเนี่ยโคตรจะแบบโคตรระแวงเลยทุกคน แล้วก็ ผมไม่รู้ว่ามันเป็นจากการแบบว่าพูดสปอนเซอร์หรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะแต่ก็ผมก็พูดสปอนเซอร์ของผมมาแบบเป็นปีๆอ่ะ พูดตั้งแต่เดือนมกราต้นมกราจนตอนนี้เดือนแบบว่าเดือนธันวาแล้วอะก็พูดมาเหมือนเดิมนะแต่ก็ไม่โดนนั่นแหละไม่รู้ว่าทำไมถึงโดนได้นะภายในเดือนเดียวเนี่ยโดนไป3รอบทุกคน เกือบแตกนะ เหลืออีกรอบนึงเนี่ยก็ยังไม่รู้ว่าจะเอาไงเลยนะก็คือจริงๆแล้วเนี่ยคลิปนี้มันไม่มีอะไรทุกคนแค่จะมาพูดว่ามีคนถามไงว่าหายไปไหนทำไม YouTube ถึงไม่แบบไม่ลงคลิปเลยแล้วก็แบบไม่ stream เลยทั้งที่ Anime Adventure เนี่ย map ลูกรักของผมเนี่ยมันกลับมาแล้วนะแต่ผมก็ไม่ลงคลิปอะไรอย่างงี้ไงก็เล่นอยู่ฮะเล่นอยู่เล่นหลังไมค์นะไม่ได้ลงคลิปเฉยๆเล่นแบบว่าโอ้โหจนแบบเดี๋ยวให้ดูแล้วกัน นี่ทุกคน ผมไปลงด่านมาได้ประตูมา3อันเอ้ย4อันแล้วทุกคนผมเล่นอยู่นะแต่แค่ไม่ได้ stream ไม่ได้ลงคลิปนะอาจจะ stream บ้างใน TikTok นะใครที่ติดตามผมใน TikTok เนี่ยก็จะได้ดูผมเล่นเกมเนาะก็เมื่อวานมี stream map เถ้าแก่น้อย มี map เถ้าแก่น้อยมา stream อยู่เมื่อวานก็น่าจะเห็นกันบ้างแหละแต่ว่าโอ้โห คนหายหมดเลยทุกคน ยังไงก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะทั้งช่องสำรองแล้วก็ช่องนี้นะทุกคนสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็คงไม่มีอะไรแล้วใครที่อยากถามอะไรผมเนี่ยก็คอมเมนต์มาแล้วกันเนาะวันพรุ่งนี้เนี่ยผมก็จะเริ่มลงคลิปต่อเหมือนเดิมแล้วยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะไปก่อนครับผมบ๊ายบายครับ